สู้เขาไอลี่สู้เขา อ้าวกูอยู่คนละที่น้องกูลืมไป เด็กอาร์เซนอลนะ
โอ้ยเจ็บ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 ในการนอน
โซ่สเต็ปแล้วโอ้เกินซีเนียร์โซ่เบิ้งซีเนียร์ นี่ บอย โอ้ตาย
ยิงเลยลูกนี้ว้า โมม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  โอ้สาวโทรมา <laughs> มันลบได้ล่ะอ๋อเปลี่ยนตัวตึงลงมาเลยนี่เบอร์2นี่ อ๋อสั่งตัดผมหน่อยเนาะวางได้ลูกนี้ วางได้ลูกนี้หลอกไปหลอกมาหลอกมาหลอกไป หลอกมาหลอกไปบอลเดวิดมันเลยนี่โอ้จับบาน ตายตายเฉียดจับมันเบิ่งดู
แม่ไหนจับได้นี่วะ
เออจับนั่นแหละจับนั่นนี่นี่ <laughs> จับนั่นนี่ สองมือไหนต้องสองมือ <laughs> โอ้เข่า โอ้บริถ่ายช่ำไพ่เนี่ยอเล็กซานเดอร์อาโนวะ
มันจะเกิน
<laughs> ยังง่ายเลยยังง่ายเลยเนี่ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเขานำอยู่ไอ้หน่วยวะ เขานำ
แรงไปแต่ว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกนี่ไปแล้วไปเลยนี่ดูนะโอ้ คอพลิกแล้วจ้าค่ะอเล็กซานเดอร์อาโนเข่าขวาซับซ้าย บอลเรือเนี่ยโอ้ยไอ้นอนเสือ แนวกล้องแน่โอ้ยกาสตือเราโตตึงกาสตือเลยเนี่ย <laughs> มีคำถามสิถามตอบได้ สิให้เงินสิให้ค่าตัดผม <laughs>
เกิน
ถ้าตอบได้สิให้เงินไปตอบได้สิให้เงินพ่อครับแม่ไปตลาด ไปเยือน
เขาตอบได้
อย่าบ้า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 
โมโห
ฮะบ่ว่าบ่ฮู้
น้องน้องน้องอยู่เขาบอกอยู่เพื่อน
ฟังดีๆเลยพ่อครับแม่ไปตลาดไปอยู่เฮือน
พ่อกับ แม่ไปตลาดพ่ออยู่เพื่อนเลย
<laughs> คือตอบน้องแหละ
อ้าวบ่ฮู้เด้
คือตอบน้อง เออตายตายตาย
บ่ได้แล้วเงินบ่ได้แล้วจบแล้ว ขอเกโตขอเกโต
แต่ต่อเอาคำถามที่สองเอา สัตว์หนังสี่ขา ย่างจะซ่า <laughs> มีกันอยู่หลัง ห้ามตอบว่าเต่า
ถามตอบว่าเต่า
เออ นี่ก็ตอบไม่ได้จัก
บ่ได้เอากระตอบบ่ได้ สี่ขาตะภาพจักว่าตะภาพ
<laughs> ยอมบ่ยอมบ่
ยอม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 
เต่า
เต่า
เอาห้ามตอบว่าเต่าก็ห้ามเจ้าก็ไม่ได้ห้ามข่อยเนาะ
อ้าวก็สัตว์มาตอบแล้วใช่ไหม
พอกลับแม่ไปตลาดไปเยือนโอ้ยตายตายตายน้องเยือนว่ะ ยิงแม่ โอ้ยออกซ้ำเดินนี่ มีตะนางกับซ้ำมีตะนางเนาะเดินนี่เนาะ ออกกองเชียร์บ่นี่ฮะ <laughs> มาแล้วลูกนี้ฟางใด โอ้เขาข้างเฉยป่ะนะ <laughs> ว่านะมันบ่เข้าดอกนะเด็กผียิงยิงมาได้ได้ยิงมาได้จะออกมา ครับเนาะบ่โคตรเท่เลย เช็ดอะไรพี่เช็ด โอ้ ปอมีเรือลูกนี่ปอ ตบมืออีก โอ้ยิงได้ตบมือให้โอ้ยเนาะ วงบิงสเตเดียมเนาะเบิ่งเอาเบิ่งเอา ใครจะเก่งแล้วมาเตะเดินนี่เด้อ เห็นว่านี่ลงมาวานเลยเห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่นี่ โอ้ย จนหับกวงบิงอีก หับเลยรุ่นนี้หับเลย เนาะสิโนก็ท่านผู้ชมที่ดีเนาะ ลากมาลากมาลากมา อ่อนหับเลยสาดขึ้นไปเลยลูกนี้เรียบร้อย โอ้มันหยอกจืดนะ หยอกมันหยอก หลุดฉามาอย่างไรลูกนี้ สิบวิทย์สุขจิตโอ้ยอะไรเปิดไปไหมอะไรคลิปมันจียาวนี่ <laughs> เปิดท่าอะไรคลิปมันยาวเนี่ยกี่ขั้นตัดดิ โอ้เรียบร้อยจับคนแหละนะโอ้ย <laughs> ให้วิเศษยิงด้วยให้แอนโทนียิงแน่ ยิงไปแล้วลุยโอ้ เดาะโซอีก ซาดิซอนบ่ น่า <laughs> เตะลินเฉยเตะแท้บ่มีนะเนี่ยบอกเลย บ่วิทเนาะวิเศษโอ้ตัวเข่าลอยเลยลูกดิ เสร็จเด็ดวิเศษ มันสิไปใส่โอ้ยเนาะ ให้มันให้มันให้มันเด้อเนี่ย <laughs> มันจะยิงช้ำ เอามือให้นะแม่กองหลังกะ ให้มันได้ยิงแน่ปล่อยมันเลยบ่เข้าดอก <laughs> ให้มันได้ยิงกับพ่อ อ๋อโฟกัสจีตัวนี้เนาะซื้อมา100 ล้านเนาะแอนโทนี ให้มันนะแม่ฮะ ปิดคลิปเนาะลงเตะได้ปะเนี่ยได้เบิดคอนเทนต์ถ่ายเลยเนาะเมื่อยวะ เมื่อยวะซ้ำเนี่ยโอ้ยกระจอกเลยดิ